ด้วยเจตนาก็ด
ด้วยเจตนาก็ดี
ี ไม่มีเจตนาก็ดี
ไม่มีเจตนาก็ดี
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ด
ด้วียความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระปัจเจ
พระปัจเจ
กพุทธเจา
กพ้ระพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์แก่ข้าพระพุทธเจ้า
ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
สู่พระนิพพานด้วยเถิด
สา ธุสาธุสาธุแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกาย
ขอพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออาราธนาบารมี
ขออาราธนาบารมี
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระปัจเจ
พระปัจเจ
กพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
สืบกันมา
สืบกันมา
มีหลวงพ่อปาน
มีหลวงพ่อปาน
วัดบางนมโคเป็นที่สุด
วัดบางลงโคเป็นที่สุด
ขอทั้ง40 ทัศ
ทั้ง40 ทัศ
พระปิติทั้งห้า
พระปิติทั้งห้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
ขอพระกรรมฐานทั้ง40 ทัศ
ขอพระกรรมฐานทั้ง40 ทัศ
พระปิติทั้งห้า
พระปิติกายทวาร
ในวจีทวาร
ในวจีทวาร
ในมโนทวาร
ในมโนทวาร
ของข้าพระพุทธเจ้า
ของข้าพระพุทธเจ้า
ณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิดภาวะแห่งเมฆจิต
สามารถกำหนดจิต
สามารถกำหนดจิต
รู้ภาวะการต่าง
รู้ภาวะการต่างๆทั้งเหตุ
ๆทั้งเหตุ ผลทุกขณะจิต
ได้ทุกขณะจิต
ที่ปรารถนาจะรู้
ที่ปรารถนาจะรู้
เมื่อรู้แล้ว
เมื่อรู้แล้ว
ขอให้เห็นภาพนั้น
ขอให้เห็นภาพนั้นการใด
ได้ ณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถ
ณิกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ด สาธุสาธุสาธุ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอให้ทุกคนนั่ง ตั้งจิตใจให้สงบตามอัธยาศัย ใครจะนั่งพับเพียบ
300 ล้านนะ
ใครจะนั่ง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
ขัดสมาธิ สุดแล้วแต่ละบุคคลชอบ นะ ดูลมหายใจของตัวเอง ไปเรื่อยๆก่อน นะพอเวลานี้ก็ยังพอมีเวลาเหลือ นะดีกว่าเราจะมานั่งคุยกันเล่น ดีกว่าเราจะมา เพราะว่าช่วง นานทีปีหนมันจะมีโอกาส ที่เราจะได้มา ไม่ว่าจะเป็นโยมก็ดีไม่ว่าจะเป็น พระสงฆ์องค์พระเจ้าในธรรมจารี เวลามันมีน้อย นะถึงจะเป็น1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่โอกาสดีๆแบบนี้ที่เราจะได้มา อยู่ร่วมกัน นะเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง ถือว่าเป็นเวลาที่ มันหายาก ต่างคนก็ต่างมา มาต่างถิ่นกัน บางคนก็มาไกล โอกาสมีน้อย พวกเราต้องรีบขวนขวาย เราเกิดมาในยุคที่ คนมีอายุน้อย ก็ตกไปสู่อบายภูมิ ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน นึกถึงสภาพ ของสัตว์มันดู มันมีความสุขหรือมันมีความทุกข์ที่มันเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก ได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้ เกิดมาอยู่ในศาสนาพุทธในศาสนาของพระพุทธเจ้า มันเป็นสิ่งที่ยากแสนยาก ที่ยากไปกว่านั้นอีกก็คือได้เกิดมา ได้ฟังธรรม เป็นคนยังไม่พอ ต้องได้เจอศาสนาพุทธด้วยต้องได้เจอพระพุทธเจ้านี่เป็นสิ่งที่ยาก สิ่งที่ยากที่ลึกลงไปอีก คือที่จะได้บวช นี่บวชได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม พระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์พระบัณฑิตแก้ว พระบรมศาสดาของเรา ได้บรรลุธรรม นี่สิ่งที่สูงสุดในขอบเขตของพระพุทธศาสนา นี่เป็นสิ่งที่ยาก ที่เราจะอนาคามี อรหันต์ สิ่งที่สูงสุดที่พระพุทธเจ้าอยากจะให้ทุกคนในศาสนาของท่านไปนะก็คือพระนิพพาน นะ จะนึกสิ่งใดก็ได้สิ่ง ใดสมดังสิ่งนั้นทันใจขึ้นมาทันที คนที่จะเห็นได้ต้องได้ ญาณแปด นะ ในทิพจักขุญาณอนาคตังสญาณ นะ มีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศปลุกเสกสิ่งของเหล่านั้นได้ ทำนู่นทำนี่ทำฤทธิ์ ที่เราเห็นเป็นแค่ฌานโลกี กสิณดินกสิณจิตทั้งหลายในพวกนี้เป็นฌานโลกี เสกนู่นเสกนี่ได้เสกกระลองแตกตาแตนต่อผึ้ง ทำแบบนู้นบ้างทำแบบนี้บ้างอยากจะรู้ สิ่งนั้นมันเป็นยังไงสิ่งนี้มันเป็นยังไงให้มันหายสงสัย ก็เหมือนกับสมาธินี่แหละ กับนั่งสมาธิสวดมนต์ก็เหมือนกัน สวดกันไปทำไม ถ้ามันไม่ดีพระอริยเจ้าพระสงฆ์องค์พระเจ้าก็ไม่สวดกันหรอก นะพวกเราเป็นชาวพุทธนะเป็นพุทธะ พุทธะคือผู้มีปัญญา พุทธะคือผู้มีปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาก่อนที่จะเชื่อ ยกตัวอย่างเช่นพระสารีบุตร พระสารีบุตรท่านเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าคู่กับพระโมคคัลลานะ ทุกวันนี้นะ แต่ก่อนท่านเป็นผู้แตกฉานในอรรถในธรรมใน ศาสนาพราหมณ์ รู้ไตรเพททั้งหมด คิดอย่าไปคิดว่าคนนู้นดีคนนู้นไม่ดีคนนู้นเลวคนนู้นชั่ว เรามาดูตัวเราเองก่อนนะ อัตนาโจทยตานัง จงหมั่นกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตัวเองไว้เสมอ นะอย่าไปมองความผิดของคนอื่นนะ แม้แต่ลมหายใจตัวเองยังไม่เคยดู ยังจะไปดูของเพื่อนเขาอยู่ เราว่า เหมือนกับการกินอ้อยกินอ้อย
เออมันปล้ำกำกำหนดนี่
จากโคนไปหาปลายก็บอกว่าโอ้อร่อยหวานดีแซ่บแซ่บ
ปล้ำแรง
ภาษาอีสาน อร่อยภาษาไทยบอกอร่อย หวานกลมกล่อม พอได้กินคำแรกเข้าไปก็หวาน พอกินไปเรื่อยๆก็เริ่มจาง โคน เริ่มกินใหม่ๆแล้วก็จืดจางเริ่มจะหวานขึ้นน้อย หวานไปเรื่อยๆจนถึงความหวานถึงที่สุดก็คือได้แตกฉานในอรรถในธรรม นะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะช่วงนั้นมันหวานเต็มที่แล้ว ทุกข์และ หิว หิวก็เป็นทุกข์ ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ก็เป็นทุกข์ไม่มีเงินไม่มีทองก็เป็นทุกข์ ปวดท้องขี่ปวดท้องเยี่ยวก็เป็นทุกข์ ทุกข์ไหมใครไม่ทุกข์ ดีไหม มันต้องเก่งคนในรถปิกอัพคนนึงได้ขึ้น มีบริษัทยักษ์ใหญ่ใหญ่โตเป็นเศรษฐีมหาศาลคฤหบดีคนมีเงิน เขามีแล้วก็อยากจะมีกับเขา บางครั้งมีก็ยังเป็นหนี้เป็นสินก็เป็นทุกข์อีก นะ เรื่องง่ายๆที่มันอยู่รอบตัวเรา มันไม่ใช่เรื่องที่ต้อง พิจารณาอะไรมากมายดูแค่รอบๆตัวเรา หลานวิ่งข้างลูกวิ่งข้างหัวหกก้นปิดกันอยู่กับการกับงานในแต่ละวันเนี่ยมันก็เป็นทุกข์กันหมด หางอึ่ง นะ ไม่ต้องเอาหางเต่าหรอก ก็ต้องขออภัยท่านนักปราชญ์ท่านบัณฑิตท่านผู้รู้ท่านมหาท่านผู้รู้ ผู้แตกฉานในอรรถในธรรม ครับแต่ก้าวมาผมก็ต้องรักษาคำพูด ของตัวเองที่พูดออกไป นะ ถ้าผิดพลาดประการใดท่านใดรู้ก็โปรดมาเตือนผมได้ขอน้อมรับคำเตือนด้วยความเต็มใจ เพื่อจะมาแก้ไขตัวเองให้มันดีขึ้นไปในวันข้างหน้า